นี่บริเวณข้างๆวัดป่าเขียนพิงนะครับ สวยงามครับมีภูเขา ล้อมรอบเลย อยู่กลางหุบเขาครับ วัดป่านี่ สวยงามครับมีถนน เลียบข้างวัดมีทางเข้าไปสวนกล้วยสวนอย่างทั้งภูเขานะครับ นี่คืองานฌาปนกิจศพหลวงพ่อ ผู้คนกับหูจักกับอาจารย์เนาะครับอาจารย์สามารถเนาะ เนี่ยทั้งนี้ก็คือ ตัววัดนะครับเนาะอยู่ตรงที่ วัดก็อยู่บนภูเขาจังซี่นะครับ นี่ผมออกมาอยู่ยืนอยู่ระเบียงใต้เบิ่ง ผมนอนอยู่ชั้นสามของ ศาลารับแขกรับ ญาติโยมที่ไปมานะครับ ผู้ชายสินอนชั้นสูงสุดชั้นสามนะครับ มันไม่ออกผู้หญิงก็สินอนอยู่ชั้นสอง นะครับนี่ก็คือ บริเวณวัดป่าเคียนพิง สุราษฎร์ธานีนะครับเนาะ นั่นมองนี่กับมองที่จะประชุมเพลิงมานี่นะครับ อยู่มองที่รถกำลังเลี้ยวไป ครับ พอแล้วงานแล้วก็ติประมาณ ตอนแรงตอนเย็นๆเนี่ยครับประมาณ ห้าหรือหกโมงแรงผมก็จะได้เดินทางกลับ ไปมื้อแรงนี่ก็จะได้นอนอยู่ที่ สงสัยจะได้พักที่ห้วยแถลงยังจะเดินทาง กลับอุบลต่อไปเนาะครับเนาะ ครับ สวยงามครับบริเวณ ข้างทางวัดนี่มีแต่ภูเขาอ้อมๆหมดนะครับ นี่เป็น อยู่กลางหุบเขาพอดี ทั้งตะวันออกตะวันตกมีภูเขาวัดนะครับ งามหลายพี่น้อง ผมจะพายางเลาะไปทางฝั่งตะวัน ฝั่งตะวันออกครับ ฝั่งตะวันออก จะมีภูเขา คือกัน นั่นครับ เนี่ย เป็นภูเขา สวยงามนะครับ ภูเขาอ้อมวัดนะครับภูเขา อ้อมวัดไปวัด ภูเขาค่อนข้างสูงครับงาม อันนี้ก็บ่รู้ว่าเป็นอะไร ที่ทำการเอียงนอนะครับ มันอยู่ไกลผมก็อ่านบ่เห็น ภูเขาอ้อมไปแล้วกัน โอเคครับการเดี๋ยวติดตามการเดิน ทางของผมกับพระอาจารย์ต่อไปนะครับเนาะในคลิปหน้าสำหรับสวัสดีครับ